โปเลโปเลโปลา โปเลโปเลโปลา เด็กน้อยยื่นสองแขนมา มือซ้ายขวาทำเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับ1 2 3ใครว่ายตามปลาวาฬจับตัว สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ พบกับคุณครูลูกว่ายแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูลูกว่ายมาในกิจกรรม ลงความเห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติค่ะ เด็กๆ คะแต่ก่อนที่เริ่มกิจกรรมกันนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูลูกว่ามีเหตุการณ์ค่ะ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมาให้เด็กได้ดูด้วย แต่คุณครูลูกว่ายังไม่บอกนะคะ ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของเหตุการณ์อะไร เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ย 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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยสงบไปแล้ว อ๋อ เราต้องรีบวิ่งไปที่กลางแจ้ง ไปกันเถอะ เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ย แต่เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์เรียกว่าแผ่นดินไหวนั่นเอง โห เราก็ต้องรีบวิ่งไปที่กลางแจ้งเลย เพราะว่าจะได้มีของอะไรตกใส่หัวเราอีก ค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างเอ่ย หลังจากที่เด็กได้ดูเหตุการณ์ตัวอย่างของคุณครูลูกว่าไป เด็กๆคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ของอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วค่ะ เป็นเหตุการณ์ปรากฏการณ์ธรรมชาติของแผ่นดินไหวนั่นเอง และเด็กคิดว่ากิจกรรมในวันนี้ค่ะจะเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วค่ะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับลงความเห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลย ค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมกันนะคะ คุณครูลูกว่าค่ะ อยากจะถามเด็กๆว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เด็กเคยพบเห็นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าร้องฟ้าแลบฝนตกหรือการเกิดรุ้งนะคะ เหล่านี้ค่ะเรียกว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเลยนะคะเด็กๆ และวันนี้ค่ะคุณครูลูกว่าค่ะ มีวิดีโอเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมาให้เด็กดูด้วย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลย
4 ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาดูยาก 1. ปรากฏการณ์หิมะสีส้ม เหล่านักท่องเที่ยวที่ไปเล่นสกีและสโนว์บอร์ดในรัสเซีย รวมทั้งผู้คนที่ประเทศบัลแกเรีย ยูเครน โรมาเนีย มอลโดวา ต่างพากันโพสต์ภาพหิมะสีส้มทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่พบเห็นได้ไม่บ่อยนัก นักอุตุนิยมวิทยาระบุว่าที่หิมะมีสีเช่นนี้เป็นเพราะทรายจากพายุทะเลทรายซาฮาราผสมเข้ากับหิมะและฝน ปรากฏการณ์นี้มักมีให้เห็นประมาณ 5 ปีต่อครั้ง แต่สำหรับครั้งนี้ปริมาณทรายที่ผสมกับหิมะมีมากกว่าปกติ จนหลายคนบ่นเรื่องทรายเข้าปาก 2. ปรากฏการณ์เมฆม้วน อินยาแคทแมน วัย 22 ปี ถ่ายภาพปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้ไว้จากหน้าต่างเครื่องบิน ที่เดินทางจากเมืองเพิร์ธสู่เมืองแอดิเลดของออสเตรเลีย ซึ่งเขาคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือปรากฏการณ์เมฆมอร์นิ่งกลอรี่ซึ่งเป็นเมฆม้วนที่มีลักษณะเป็นแนวยาวทอดตัวอยู่บนท้องฟ้าของประเทศออสเตรเลียที่มักเกิดขึ้นทางเหนือของประเทศ และรู้สึกแปลกใจที่ได้เห็นขณะโดยสารเครื่องบินอยู่ทางตอนใต้ นิวเบนเนตจากสำนักอุตุนิยมวิทยาออสเตรเลียระบุว่าปรากฏการณ์นี้น่าจะเป็นเมฆคลื่น ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับการขว้างก้อนหินให้แล่นฉลับผิวน้ำ โดยอากาศเคลื่อนตัวทั้งขึ้นและลงในลักษณะเดียวกับเกลียวคลื่น และเมื่ออากาศเคลื่อนตัวขึ้นก็จะทำให้เกิดแนวเส้นเมฆที่ชัดเจน 3. ปรากฏการณ์ทะเลเรืองแสง เบรต แชดวิน ซึ่งถ่ายรูปปรากฏการณ์นี้กล่าวว่าอ่าวทั้งอ่าวได้เปล่งประกายเป็นสีฟ้า ทำให้เขาประหลาดใจมาก ซึ่งภาพที่เห็นดูน่าอัศจรรย์ และเขาไม่เคยเห็นสาหร่ายชนิดนี้ใกล้ๆบ้านมาก่อนเลย และช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาแทบจะไม่มีลมพัด ศาสตราจารย์กุสตาฟ ฮันกราฟ นักพฤกษศาสตร์ทางน้ำ บอกว่าสาหร่ายชนิดนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า นอกติลูกาชินติลัน ซึ่งใช้การเปล่งแสงเพื่อป้องกันตัว โดยมันจะทำตัวเหมือนสัญญาณกันขโมย ซึ่งเมื่อมีอะไรบางอย่างต้องการที่จะกินมัน มันก็จะเปล่งแสงใส่เพื่อไล่สิ่งนั้นออกไป ศาสตราจารย์ฮันกราฟจากมหาวิทยาลัยแทสเมเนียกล่าวว่า สาหร่ายนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อาหารได้ เพราะหากเกิดสาหร่ายสะพรั่งจำนวนมากเช่นนี้ มันก็จะทำหน้าที่คล้ายเครื่องดูดฝุ่น ซึ่งจะกำจัดทุกอย่างออกไป ทั้งนี้เมื่อปี 2555 นครซิดนีย์ต้องปิดหาดบอนไดชั่วคราวหลังจากที่สาหร่ายสายพันธุ์เดียวกันนี้ทำให้น้ำทะเลกลายเป็นสีแดง 4. ปรากฏการณ์รุ้งจันทรา รุ้งจันทราหรือรุ้งแสงจันทร์มูนโบ คือรุ้งกินน้ำที่เกิดจากแสงอาทิตย์ที่ได้กระทบดวงจันทร์หรือที่หลายคนเข้าใจกันว่าแสงจันทร์ รุ้งจันทราจะค่อนข้างซีดจางเนื่องจากแสงจันทร์มีความสว่างน้อยกว่าแสงอาทิตย์มาก รุ้งจันทราเป็นปรากฏการณ์พิเศษที่หาดูได้ยากเนื่องจากมีปัจจัยประกอบกันหลายอย่างคือ ดวงจันทร์จะต้องเป็นดวงจันทร์เต็มดวงหรือเกือบเต็มดวงเท่านั้น และจะต้องสว่างไสวเป็นพิเศษ นอกจากนั้นหยดน้ำจะต้องตกอยู่ทิศตรงกันข้ามกับดวงจันทร์ ท้องฟ้าต้องมืดสนิทและดวงจันทร์จะต้องอยู่สูงไม่เกิน 42 องศา
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เด็กๆอาจจะเคยเห็นกัน
จะมีลมพายุพัดแรง พัดแรงมากๆเลย อาจจะพัดพาข้าวของของเราให้เสียหายได้ รวมถึงยังพัดพาเอาก้อนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้าไปรวมตัวกัน กลายเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ จากนั้นท้องฟ้าก็จะมืดครึ้ม เมื่อเมฆมากอดกัน รวมตัวกันมากๆ เมฆก็จะหนักตัว ก็เลยแตกตัวเป็นหยดน้ำตกลงมาสู่พื้นดิน กลายเป็นฝนนั่นเอง ในขณะที่ก้อนเมฆรวมตัวกันอยู่บนท้องฟ้าก็จะเกิดความแออัด และเบียดกันตลอดเวลา จึงทำให้เกิดเสียง เรียกว่าฟ้าร้อง และก็เกิดแสง เรียกว่าฟ้าแลบฟ้าผ่านั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่ามีฟ้าผ่าฟ้าแลบ เด็กๆควรที่จะหลบอยู่ในบ้านนะคะ ไม่ควรไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เพราะว่าอาจจะทำให้ ฟ้าผ่าลงมาที่ต้นไม้แล้วเราได้รับอันตราย หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้ว ท้องฟ้าก็จะกลับมาสว่างสดใสเหมือนเดิม แล้วก็จะเกิดลำแสงหลายๆสี บนท้องฟ้า เราจะเรียกว่า รุ้งกินน้ำ
ค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างเอ่ยหลังจากที่เด็กได้ดูคลิปวิดีโอค่ะที่คุณครูรู้ว่าเตรียมมา เป็นไงคะเด็กๆปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ มนุษย์ไม่ได้เป็นผู้สร้างขึ้นนะคะ และเหตุการณ์นะคะ ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ที่เด็กได้ดูคลิปวิดีโอไปนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ทั้งไกลตัวเด็กและก็ใกล้ตัวเด็กนั่นเอง โอ้โหปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลย ที่ใกล้ๆตัวเด็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝนตก ฟ้าร้องฟ้าแลบ และการเกิดรุ้ง และเหตุการณ์ค่ะที่เด็กอาจจะยังไม่เคยได้พบเห็นมากนักนะคะ นั่นก็คือเหตุการณ์โลกร้อนหรือว่าฝนดาวตกนั่นเองนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะที่อยู่ไกลๆตัวเด็ก โอ้โห แล้ววันนี้ค่ะ คุณครูรู้ว่าค่ะ มีตัวอย่างค่ะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่อยู่ใกล้ๆตัวเด็ก และเด็กนะคะ พบเห็นกันบ่อยมากๆเลย เด็กๆพร้อมหรือยังคะให้เด็กพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้คุณครูลูกว่ามีตัวอย่างปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ใกล้ๆตัวเด็ก เราไปดูกันเลย ปรากฏการณ์ฟ้าแลบและฟ้าร้อง คือการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าทำให้อากาศในบริเวณที่สายฟ้าเคลื่อนที่ผ่านมีอุณหภูมิสูงมากจนขยายตัวอย่างฉับพลัน จึงส่งเสียงดังออกมาเรียกว่า ฟ้าแลบและฟ้าร้อง เนื่องจากฟ้าร้องและฟ้าแลบจะเกิดขึ้นพร้อมกัน ดังนั้นเราเห็นฟ้าแลบและนับจำนวนวินาทีต่อไปจะได้ยินเสียงฟ้าร้อง ต่อมาเป็นปรากฏการณ์ฝนตก คือเมื่อน้ำโดนความร้อนของแสงอาทิตย์ หรือความร้อนอื่นที่ใช้การต้มน้ำจนทำให้ระเหยกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปในอากาศ เมื่อไอน้ำมากขึ้นรวมตัวเป็นละอองน้ำเล็กๆ จึงเกิดเป็นเม็ดฝนตกลงมานั่นเอง ต่อไปจะเป็นปรากฏการณ์การเกิดรุ้ง เราสามารถมองเห็นรุ้งได้ในช่วงหลังฝนตก และมีแดดออก เนื่องจากเป็นช่วงที่มีละอองน้ำในอากาศ และมีแสงสว่างส่องมาจากด้านหลังของเรา ในมุมที่สูงจากพื้นไม่มาก เราสังเกตได้เมื่ออยู่บริเวณที่มีแสงสว่างส่องจากดวงอาทิตย์ โดยที่รุ้งจะปรากฏอยู่ด้านตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ จะมี7สี ได้แก่ ม่วงครามน้ำเงิน เขียวเหลืองแสดและแดง และต่อมาปรากฏการณ์การเกิดสุริยุปราคา เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่ดวงจันทร์ โลก และดวงอาทิตย์ โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรง ทำให้ดวงจันทร์บดบังดวงอาทิตย์ เราจะเห็นได้ว่าดวงอาทิตย์มืดเป็นดวงกลม และจะเห็นบางส่วนของดวงอาทิตย์มืดและสว่างบางส่วน เราเรียกว่าสุริยุปราคาบางส่วนนั่นเองค่ะ
ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างเอ่ย หลังจากที่คุณครูรู้ว่านะคะ ให้ดูตัวอย่างปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่อยู่ใกล้ๆตัวเด็กนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้าง ติ๊กตักติ๊กตัก ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือปรากฏการณ์ธรรมชาติ การเกิดฟ้าร้องฟ้าแลบ การเกิดฝนตก การเกิดรุ้ง และอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือการเกิดสุริยุปราคานั่นเองค่ะเด็กๆ โอ้โห เป็นไงคะ เหตุการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆตัวเด็กมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะก็เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นใกล้ๆตัวเด็กค่ะ และวันนี้ค่ะคุณครูลูกว่ามีกิจกรรมมาฝากเด็กๆด้วย นั่นก็คือกิจกรรมลงความเห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ อุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. กระดาษ A4 2. ดินสอ 3. ยางลบ 4. ดินสอสีนั่นเองค่ะ ให้เด็กนะคะ วาดภาพลงในกระดาษ A4 ค่ะ ให้เด็กนะคะ ตีช่องเป็น 2 ช่องนะคะ ให้เด็กแบ่งออกเป็นเหตุการณ์ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เด็กชอบ และเหตุการณ์ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เด็กไม่ชอบนะคะ ให้เด็กนะคะวาดภาพลงไปเลยในช่อง 2 ช่องนะคะ และให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเขียนว่าเพราะเหตุใดเด็กๆถึงชอบปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้ และเพราะเหตุใดเด็กๆถึงไม่ชอบปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้นะคะ เมื่อเด็กๆวาดภาพระบายสีสวยงามเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากคุณครูลูกว่าด้วย แล้วก็โพสต์ลงใน Microsoft Teams นะคะ คุณครูลูกว่าจะไปรอดูเด็กๆนะ ค่ะเด็กๆ วันนี้ค่ะกิจกรรมของคุณครูว่าก็จบลงแล้วค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมนะว่ากิจกรรมของคุณครูลูกว่ามีชื่อว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตัก ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม ลงความเห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินั่นเองค่ะ เอ๊ะและเด็กคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าวันนี้ค่ะเราทำกิจกรรมอะไรไปบ้าง เอ๊ะติ๊กตักติ๊กตัก ใช่แล้วค่ะ เราได้ชมวิดีโอตัวอย่างปรากฏการณ์ทางธรรมชาติใช่ไหมคะ โอ้โห แล้วอะไรอีกคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ เราก็ได้ดูตัวอย่างปรากฏการณ์ธรรมชาติที่อยู่ใกล้ๆตัวเด็กด้วยใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีกนะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือให้เด็กนะคะวาดภาพลงความเห็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ เหตุการณ์ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เด็กชอบและก็ไม่ชอบนั่นเอง โอ้โห วันนี้ค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยคุณลูกว่านะคะ ขอยกนิ้วเยี่ยมๆให้เลย โอ้โห วันนี้ค่ะกิจกรรมของคุณครูลูกว่าก็จบลงแล้วค่ะ เรามาพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ